ตอนนี้เวลา หกโมงครึ่ง เดี๋ยวเราจะไป ชมวัด ซึ่งไม่รู้ว่า จะเปิดหรือยังนะครับ โอเคดูหกโมงบ้านเขาดิ ยังมืดอยู่เลย นี่คือหกโมงแล้วนะ เนี่ย โอเคไปเดินทางกันครับ เนี่ยที่เขาไล่ถ่ายรูปกันนะ เห็นปะ
อ่ะ
เนี่ยที่เขาไล่ถ่ายรูปกันนะ เนี่ย
อ่า
ดูดิ
แล้วเหรอ ไม่อะไร
เดี๋ยวเราไปหาที่จอดก่อนอันนี้เป็นสตรีท เอาไปอันนี้
เปิด
ฮะ
ยังไม่เปิด
รอเลยไง เขาเปิดเจ็ดโมงนี่ โอเค หา
ลงไปก่อนลงไปก่อน
มอเตอร์ไซค์
อ่ะ
นี่ไง เขียวหวาน โอเค
มีร้านข้าว
ครับ ต้องดูด้วยนะครับ อย่าไปจอดล็อกรถยนต์นะ เกมเลยนะ โอเค ไป บอกแล้วว่าสิงคโปร์ไม่ได้โหดร้าย อย่างที่ใครหลายๆคนคิดนะครับ ที่จอดรถก็อยู่ข้างหลังนั่นแหละ <laughs> เอ้ย เดี๋ยวเราเดินถ่ายรูปนี่ที่เขาเรียกว่า Chinatown ในยาม เช้าตู่ <laughs> เอ ตอนเช้าสิงคโปร์อากาศดีดี จริงๆตรงนี้คือแบบถ้ามาอยู่แล้วมาเดินกินที่นี่นะ เพลินเลยเนี่ย เผลอๆใช้เวลาเกินครึ่งวันอะ ถ้าแบบจะมาอยู่กินที่นี่นะครับ มีแต่ร้าน โอ้นี่ ดู ดู ว้าว นี่นะครับ ที่เขามาถ่ายรูปกันนะ เปิดยัง เปิดแล้วแต่ต้องถอดรองเท้านะ remove นี่ ข้างใน นี่ถอดรองเท้าไว้ตรงนี้ โอเค เป็นบรรยากาศตอนเช้าของเขาสิทุกคน มาดูนี่ เห็นไหม อลังการ ถอดรองเท้าไว้ตรงนี้ครับ ใช่
ฮะ
นั่นแหละชอบแต่งตัว ใส่คลุมนะครับ อืม ได้ คลุมให้กลมกลืน
เดินไหม
อืม กลมกลืนแล้ว ไป นี่
เข้าใจต่อ
เปิดแล้ว ได้ปะ นี่นะครับ ไปดู นี่ไง ดูองค์เขาสิ นี่
เอ
นี่ครับดูเขาทำอ่ะ เป็นไง
ตอนเขาทำพิธีพอดี
เออ นี่ครับ สิงคโปร์ รอวัดเปิด ขอให้เปิดแล้วด้วยเถิด เรามากันในช่วงเช้า เช้าแค่ไหนดูครับ ได้ไง โคตร happy ครับ อ่า ห้ามส่งเสียงดัง ห้ามใส่หมวก
ถอดรองเท้า
โอ้ อลังการมาก นี่นะครับ
เขามีพิธีอะบูม
โอ้ โอ้ my god มาแจ็คพอตพิธีเขา นี่นะครับ ทุกคน ทุกคน อลังการมาก เขาบอกให้ขึ้นไปชั้นสี่ที่นี่มีทั้งหมดสี่ชั้นนะครับ ว้าว ไป ชั้นสี่เลย ชั้นสี่เลย เขาแนะนำ ไป นี่นี่นี่เขาแนะนำอยู่ตรงนี้ ไลท์ฮอลล์ นี่นะครับ อ๋อ เล็บเขา สุดยอด ไป อย่าเสียงดังนะ โอ้ โน
No photo.
ห้ามพูด ไป เดินอย่างเดียว อ๋อ เขาให้ถือขึ้นมานะครับ เราก็ฟังไม่ค่อยรู้เรื่อง ในนี้ห้ามถ่ายวิดีโอ ทุกคนครับ <laughs> เดินกัน ไป ขึ้นไปก่อน
เดี๋ยวประตูมันดัง
อ่ะ ไป เออ มาแล้วเขาให้ถือเข้ามา ไป
ขอให้ขึ้นไปก่อนใช่ปะ
ใช่ ขึ้นไปก่อน อ๋อ โอ้ เขาเปิดได้
ไม่จัด
มีทั้งหมดห้าชั้นนะครับ แต่ขึ้นลิฟต์ได้แค่ชั้นสี่ ชั้นที่ห้าต้องเดินขึ้นมา แล้วก็รองเท้าอ่ะ ถือ ถือมาได้ แล้วก็ตรงชั้นสี่ไม่สามารถถ่ายวิดีโอได้นะครับ ดูก่อน ถ่ายวิดีโอได้ไหมเนี่ย โอเค โอ้โห ทุกคน
เดี๋ยว นี่คืออยู่ข้างบนเหรอ
ใช่ อยู่ข้างบน อ๋อ นี่นะครับ ของจริง เที่ยวในแบบของพวกเรา ไม่ต้องแย่งเดินเบียดเบียนกับใคร อันเนี้ยของจริง นี่นะครับ โอ้ ทุกคน โอ้ โห ดู อลังการมาก โอ้ โอ้ พวกเรามาวัดไปแล้วอ่ะ โห ทุกคน ชอบไหม
ชอบ อลังการเกิน
เออ เอ้ย นี่ครับ เดินรอบ เดินให้ทั่ว คนอื่นนอน เราออกมาเที่ยว คนอื่นเที่ยว เราออกไปนอน เอ้ย แล้วก็เดินนะครับ ถ้าให้ดีนี่คือ เข้าใจเลยทำไมเขาถึงให้ใส่ถือรองเท้ามา ใช่ หากาศ
เขามีอันนี้ด้วยนี่ลิฟต์
ใช่ อันนี้ชั้นสาม ตรงไหนห้ามถ่ายคือ น่าจะแบบ เป็นของสำคัญอะ นี่นะครับ อืม ไปไปไป เดี๋ยวลงไปชั้นสองต่อ ชั้นสอง ชั้นสองเขาจะเป็นอะไร อ๋อ นี่นะครับ สอง โอ้โหทุกคน โอ้ ว้าวของเก่า อือหือ โอ้โห
ต้องดูแผนที่
นี่นะครับแผนผัง
ข้างหน้าแล้วก็ ดูข้างตรงกลาง
อืมนี่คือแผนผัง ของสถานที่แห่งนี้ เดินชมเพลินเลยแฮะ โอ้โห นี่นะครับ วัด โอ้ คน อลังการมาก โอ้ เตรียมลงลิฟต์ไปชั้นหนึ่ง อ๋อนี่ครับมีแค่ชั้นห้าที่ต้องเดินขึ้นไปที่เหลือลงลิฟต์ขึ้นลิฟต์ได้หมดเลย ไปชั้นหนึ่ง ชั้นหนึ่ง นั่นแหละ ไป ทุกคนครับเมื่อกี้กดชั้นหนึ่งคือมันคือชั้นของพวกเราเลยเดี๋ยวลองกดชั้น M ดิ กดชั้น M โอเค ดูก่อนว่าชั้น M คือพาเราไปไหน นี่นะครับ ชั้น M ชั้น M อ่านี่ครับ ห้า สี่ สาม สอง แล้วก็ M
นี่ไง
นี่ชั้น M โอ้นี่ครับสิงคโปร์ อินโดอินเดียมีหมด โอ้โห ทุกคน นี่ครับ ชั้น M ก็คือชั้นที่อยู่ข้างบนของอันนี้ โอ้ โห ทุกคน เหมือนจริงมากเหมือนจนขนลุก อยากจะบอกว่า เหมือนจริงมาก เหมือนจริงจนแบบ โอ้โห
แอบกลัว
สิงคโปร์ โห โหสิงคโปร์ โอ้ นี่นะครับ และทั้งหมดนี้ก็คือชั้น M
ใช่
ของนี่ถ้าลงไปแล้วรองเท้าหายนี่คือ
ทำไงอ่ะ
ฮาเลยนะ
ไปอีกไกลนะ
อีกไกลนะครับ ถ้าลงไปรองเท้าหาย งานเข้าเลยนะ
ซื้อใหม่ไม่ได้เลยที่เนี้ย
อย่าถอดนะครับ อย่าถอดนะครับ เขาให้ถอดแต่ถือ คือบางทีผมก็ไม่เข้าใจไง ไอเราก็ถั่วต้มถั่วงากับภาษาบ้านเขาซะด้วย <laughs> เราดูรองเท้าจะอยู่ไหม นี่นะครับ ถ้าใครแต่งตัวแบบใส่เสื้อกล้ามมาก็มารับผ้าตรงนี้นะครับ กระโปรงกระโปรงมารับตรงนี้ถึงจะเข้าไปได้นะครับ เฮ้ยเนี่ยจุดจอดมอเตอร์ไซค์เพียบเลย เพียบเลย โอ้ เออ ห้า เอสดอลลาร์ ไม่มี
Morning, pagi.
Morning โอเค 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 อ่า
See, fresh yeah. Three, three one, ten dollar.
อ๋อ
Okay. Ah.
โอ้
Yeah, check out.
กดได้เลย
ไม่เราไม่รู้ไงแล้วค่อยไปจ่ายตังค์
เออ โอเค thank you
Motor I cannot help you one.
อ๋อ
อ๋อมันมีใหม่
Ah.
อ๋อ
อ๋อ
เอาตัวเองไปจ่ายตังค์
ten dollar
Go and check.
นี่ครับที่สิงคโปร์ครับมาจิ้มที่ตู้ได้เลยแล้วก็ไปเปย์ที่เคาน์เตอร์ โอ้สุดยอด งงไปหมดมาเลกับ สิงคโปร์ นี่นะครับเปย์ ปึ๊บ thank you อ่านี่